ออกถนน ตีคู่แบบนี้นะครับเลนนอกควรไปทางไหนดีครับคลิปนี้อยากจะขอความคิดเห็นจากทุกๆท่านครับ เป็นคลิปจากแถวห้างเซ็นทรัลเวสเกต เมื่อกำลังจะออกจากห้างเซ็นทรัลตีคู่กันมานะครับเพราะว่าทางห้างได้เปิดช่องทางให้2เส้นทาง นะครับก็คือเลนนอกแล้วก็เลนใน ให้ออกมาสู่ถนนกาญจนาภิเษกคราวนี้เลนในก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับก็คือเลาะซ้ายออกมาแต่คราวนี้เลนนอกครับควรจะไปทางไหนเพราะถ้าเลนนอกผิดจังหวะแล้วตัดเข้าเลนในก็อาจจะปะทะกับรถที่ เลี้ยวซ้ายเลนในเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าจะสลับฟันปลากันออก นะครับหรือว่าจะรอจังหวะ เพื่อลดเลนนอก วิ่งจาก เลนซ้ายสุดไปสู่เลนกลาง อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะจะโคนนะครับ ก็ขอความคิดเห็นจากทุกๆท่านครับเผื่อมีไอเดียกันนะฮะแต่ส่วนตัวของบก.ถ้าเข้าเลนในได้ก็จะเลนใน นะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเลนนอกกับเลนในมันมากันคนละทางกันนะครับ สนับสนุนโดย MIT ไทยลำปางตั้งศูนย์ขั้นเทพรับแก้ปัญหารถดีดเด้งเขย่งมุมทะแยงพวงมาลัยสั่นปัญหาช่วงล่างที่ไม่จบต้องที่ MIT ไทยลำปาง 054 010 989 โดยเฮียมิตรประสบการณ์ยาวนานกว่า 30 ปี